One time, one time. When I met you, girl, my heart went knock, knock, knock. Now them butterflies in my stomach won't stop, stop. And even though it's a struggle, love is all we got. So we gon' keep, keep climbing.
Two person.
กลัวผีอ่ะ เดินผีหลอกแน่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวปราสาทเคลลี่ ที่ตั้งอยู่ในเมืองบาตูกาจา ซึ่งอยู่ในรัฐเปรัก การก่อสร้างปราสาทเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีมาแล้ว แรกเริ่มเลยเนี่ย บ้านเนี้ยจะชื่อว่า Kelly House หลังจากที่เคลลี่ให้กำเนิดลูกชาย เขาก็วางแผนที่จะสร้างปราสาทขนาดใหญ่ ก็เพราะคิดถึงบ้านเกิดนี่แหละ สร้างที่นี่ไปเลย โดยปราสาทเนี่ยมีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานแบบมัว อินโด ซาราซินี และโรมัน เคลลี่นำช่างฝีมือ เจ็ดสิบ คนมาจากประเทศอินเดีย อิฐหินอ่อน และกระเบื้องต่างๆเนี่ยก็นำเข้าทั้งหมดด้วย การออกแบบตัวอาคารจะประกอบด้วยอาคาร สี่ ชั้น สิบสี่ ห้อง และลิฟต์ และลิฟต์นี่แหละ ที่จะทำให้ปราสาทแห่งนี้โคตรปัง พอทุกคนคิดดูเมื่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีก่อน มันไม่มีนะลิฟต์อ่ะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลย ถ้าจะต้องอยู่ในบ้านคนน่ะ แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่เคลลี่เนี่ยยังไม่เคยได้เข้าอยู่บ้านหลังนี้เลย เขาเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบหก ปีด้วยโรคปอดบวมระหว่างการเดินทางระยะสั้นไปที่โปรตุเกส ภรรยาของเขาเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากแล้วก็ย้ายกลับไปสกอตแลนด์ มันเศร้ามากทุกคน ซึ่งบ้านมันสวยมากแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ แต่เอาจริงๆ ปราสาทหลังนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยนะ ข้างใน จะเป็นห้องเก็บไวน์ ห้องแรกเมื่อเราเดินเข้าอาคารเราก็จะเจอห้องเก็บไวน์ ซึ่งมันล้ำมากอะทุกคน ซึ่งสมัยนั้นจะมีบ้านสักกี่หลังที่มีห้องเก็บไวน์ทุกคน ห้องถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องต้อนรับแขกนะคะ ก็เหมือนห้องรับแขกอะแหละ แล้วเขาก็จัดแสดงให้เราดูเป็นตัวอย่างด้วยว่าห้องรับแขกสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง ให้กลิ่นอายของความโบราณมากทุกคน ตามประวัติที่เขาแจ้งไว้อะนะคะ เคลลี่จะมีชื่อจริงว่าวิลเลียมเคลลี่สมิธ เกิดในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองหก เมื่อเขาอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย เขาก็เข้ามาทำงานในแหลมมาลายู ในตำแหน่งวิศวกรโยธา ซึ่งเขาก็เข้ามาร่วมงานกับบริษัทหนึ่ง ซึ่งได้รับสัมปทานจากรัฐบาลของรัฐให้เคลียร์พื้นที่ป่า ป่าเนี่ยมีขนาด เก้าพัน เฮกตาร์ หรือว่า สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ เอเคอร์เลยนะ โคตรใหญ่อะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านอีกหลังนึงที่สร้างก่อนปราสาทแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวชมปราสาทนี้นะ ว่ามีห้องไหนบ้างน่าสนใจ ตรงโต๊ะสีแดงเนี่ยก็จะเป็นห้องสวดมนต์ของครอบครัว ซึ่งครอบครัวของเคลลี่สมิธเนี่ยเป็นคาทอลิก ตามประวัติบอกว่าเดิมทีเป็นหินอ่อน อิฐแอปริคอตที่เราเห็นเนี่ยจะนำเข้ามาจากอินเดีย ที่ป้ายบอกเนี่ยนะ ว่าส่วนผสมในการก่ออิฐมาจากไข่ขาวทรายและมะนาว ซึ่งผสมแบบเดียวกันกับชาวอินโดนีเซียโบราณ โอ้โห ล้ำสุด เอาจริงๆ ปราสาทนี้เนี่ยโคตรล้ำในยุคนั้นเลยจริงๆนะ แล้วมันสวยมากทุกคน คือมันเป็นสถาปัตยกรรมที่โคตรล้ำจริงๆ และมีการออกแบบได้ดีมากๆ คือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกอนู คือถ้าไปเห็นจริงๆเนี่ย ฟังก์ชันของบ้านเนี้ย เนี่ยเรายังไม่ได้เรียนสถาปัตย์นะ แต่เรารู้สึกได้เลยว่าคนที่ออกแบบเนี่ย คือเขาคิดมาดีแล้วอะ มันไม่ได้เป็นการออกแบบแบบชั้นเดียวเหมือนบ้านปกตินะ มันออกแบบแบบห้องนี้สามารถทะลุกับห้องนี้ได้ ไปตรงนี้ได้ ไปตรงนั้นได้ คือมันเชื่อมโยงกันหมดข้างใน ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องรับแขกที่ให้ความรู้สึกถึงความโบราณถึงยุคสมัยนั้นจริงๆ เออ เขาจัดดีมากเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อชั้นสอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบันไดขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบันไดมันสามารถขึ้นได้หลายทาง บอกแล้วบ้านหลังนี้ฟังก์ชันโคตรล้ำ พอเดินขึ้นมาถึงชั้นสอง เราก็จะเจอห้องอีกห้องหนึ่ง คือจากประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความกังวลด้านความปลอดภัย ของคนที่จะมาพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เนี่ยก็เลยจะมีความลึกลับซับซ้อนนิดนึง ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เอาไว้ต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือน เออ มาคิดดูแล้วที่มีความลึกลับซับซ้อนในบ้านเนี่ย อาจจะเกิดจากช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดสงคราม เอาจริงๆจากประวัติศาสตร์ก็มีจริงๆแหละ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงล่าอาณานิคม บ้านหลังนี้ก็เลยจะมีความ security ขั้นสูงปรี๊ดนิดหนึ่ง บ้านหลังนี้เนี่ยผ่านมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีแล้วอะทุกคน มันยังดูดีอยู่เลยอะเออ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขามีการบูรณะหรือเปล่านะ แล้วที่เป็นไคลแม็กซ์ของปราสาทนี้อีกที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้แหละทุกคน มันมีเรื่องเล่าเรื่องหลอน ซึ่งเรื่องหลอนที่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ อาจจะประกอบด้วยปราสาทมันก็ดูวังเวงอยู่ เป็นทุนเดิม เข้าใจได้ ห้องถัดไปห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของลูกชาย ลูกชายของเขาเนี่ยชื่อแอนโทนี เกิดในปี หนึ่งเเก้าหนึ่งห้า โดยแอนโทนีเนี่ยห่างจากพี่สาว สิบเอ็ด ปี และห้องนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับห้องของพี่สาว แอนโทนีกลับอังกฤษพร้อมกับมารดา เพื่อกลับไปศึกษาต่อ จากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเป็นนักบินและเสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง จุดถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำและทางเดินลับ ซึ่งทะลุไปที่ห้องพี่สาว และระหว่างทางเชื่อมเนี่ยก็จะมีบันไดลงไป ไม่รู้ว่าเป็นห้องนิรภัยหรือเปล่านะ หรือว่าอะไร ทางเดินลับหรอ มันคือสุดยอดของบ้าน Security ขั้นเทพต้นแบบทุกคน เมื่อเราผ่านทางเดินลับมาแล้วเนี่ย เราจะมาทะลุกับห้องน้ำของเฮเลน และห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องของลูกสาวนะคะ ลูกสาวเขาที่ชื่อเฮเลนนี่แหละ และห้องนี้ก็มีรายงานว่าเห็นวิญญาณ โอ้ คุณพระ เนื่องจากเฮเลนเนี่ยได้ออกไปจากแหลมมาลายูพร้อมกับพ่อของเขา และไม่กลับมาอีกเลย แต่บางสันนิษฐานเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮเลนเนี่ยไปตั้งรกรากอยู่ที่แคนาดาหรือว่าอังกฤษเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเฮเลนเนี่ยเสียชีวิตหรือเปล่า ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้อง master นะคะ ซึ่งตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยจะสลักด้วยสไตล์นีโอคลาสสิก อ๋อภรรยาแล้วก็แอนโทนีลูกชายเนี่ยย้ายกลับไปอยู่อังกฤษ แล้วก็แอนโทนีก็ไปเรียนเป็นนักบินใช่ไหม แล้วก็บ้านเนี้ยก็ไม่เคยมีใครอยู่อีกเลย เล่นคนเดียวนะ แบตหมดอะทุกคน เศร้ามันเศร้านะเนี่ย เวลามาเที่ยวแล้วแบตหมดคือเศร้า แบตโทรศัพท์ บางทีก็อยากถ่ายกับโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ไม่ได้เอา ดี เอส แอล อาร์ มาแล้วนะ คุณพระ luxury อีกแล้ว บ้านสมัยวิกตอเรียขนาดใหญ่ จะมีห้องเก็บผ้าลินิน เก็บทุกอย่าง เก็บผ้าปูเตียง ผ้าปูโต๊ะ ที่ทำความสะอาดไว้แล้ว ไว้ในห้องนี้ ทุกคนเห็นความ luxury ของบ้านนี้ไหม ขนาดเหลือแค่อิฐอะมันยังมีกลิ่นอายของความ luxury ส่วนอาคารหลังนี้เนี่ยจะเป็นหลังแรกที่เคลลี่เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออยู่อาศัย ก่อนที่จะสร้างปราสาทขึ้นมา เอาจริงๆ พอใส่ sound นี้เข้ามา มันก็หลอนใช้ได้อยู่นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนดีกว่า เริ่มกลัวแล้ว เออ ดีขึ้นนิดนึง ไปต่อจ้า เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นสาม ห้องถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องของแขกนะคะ ที่มาเที่ยวบ้าน นี่ไง มันจะเป็นช่องที่ใส่ลิฟต์ ที่ในบันทึกแจ้งว่าเคลลี่เนี่ยไปซื้อลิฟต์เพื่อกลับมาใส่ นี่ขนาดเป็นแค่ห้องแขกนะ มันยังมีกลิ่นอายของความ luxury อ่ะ นี่ขนาดมีแค่อิฐอ่ะ เรายังรู้สึกได้เลยว่ามันโคตรแบบหรูหรามากๆเลยในสมัยนั้น ตรงนี้เนี่ยคือด้านบนสุดของปราสาทนะคะ มันเหมือนลานจอดฮออ่ะทุกคน สมัยนั้นมีฮอไหมทุกคน ใครรู้บอกหน่อย
ร้อน ตอนนี้ลงจากคาเมรอนแล้วนะคะ ร้อนค่ะ ข้างบนมีอีกห้องนอน
แต่ฉันที่ว่า ควรกลับแล้ว ร้อนมากทุกคนตอนนี้ กี่องศาไม่รู้ห้าสิบหรือเปล่า แล้วห้องก็มีหลายห้องมาก ถ้าสมมติว่านับย้อนไปเมื่อเป็นร้อยปีที่แล้วเนี่ย มันคงแบบอลังมากๆเลยนะ ขนาดถ้ามันมีบ้านที่เป็นแบบเนี้ย ในตอนเนี้ย คือยังไง ต้องอลังแค่ไหน ถึงจะสมัยนี้ก็ถือก็ต้องอลังการอะ วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะต้องกลับปีนังนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะไปนอนที่ปีนัง แล้วก็พรุ่งนี้เช้านัดรับรถเก้าโมง แต่ว่าเดี๋ยวหาข้าวกินก่อน หิวมาก เมื่อเช้ากินแค่โรตี มึง <laughs> กูสงสารน้อง ตองแตงตองแตง คือขับรถไม่ได้แล้ว พอขับรถไปอย่างเงี้ยต้องแตงต้องแตง
แกว่ง เป็น
One time, one time. Met you, got my heart went knock, knock, knock. Now them butterflies in my stomach won't stop, stop. And even though it's a struggle, love is all we got. So we gon' keep, keep climbing.